วันนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ เรามาพร้อมกับ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนะครับ วันนี้เรามา สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ ถ่ายสั้นๆให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หลายๆท่านได้ดูนะครับ วันนี้เรา รอเดินทางนะครับ ของใครบ้างน้อที่จะเดินทางวันนี้นะครับ ใครที่สนใจลูกเป็ดก็โทรเข้ามาแล้วกันเนาะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ สวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ ที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ อาหารที่ไทยแพงนะครับ <laughs> ลองไปกินอาหารต่างแดนดูนะครับ ท่านที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ โทรเข้ามาเลยครับ WhatsApp แล้วก็ ไลน์ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ รับรองท่านได้ของแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ช้าหน่อยแต่ชัวร์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ทำสั้นๆนะครับ พอดีผม <laughs> ผมเหนื่อยกับการขับรถมันไกลมากนะครับ โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ